หวั่นคดีน้องต่อซ้ำรอยดราม่าสองคดีดัง สุดท้ายหาคนรับผิดไม่ได้ จากกรณีคดีข่าวปฏิบัติการค้นหาเด็กชายต่อศักดิ์แสงสว่างหรือน้องต่อ เด็กวัยแปดเดือนที่หายตัวออกจากบ้าน จนเป็นข่าวดัง ซึ่งล่าสุด นิ่มแม่เด็กรับสารภาพว่าได้นำร่างของลูกชายไปทิ้งบริเวณคลองหลังบ้าน ใกล้กับแม่น้ำ ล่าสุดทนายเดชากิติวิทยานันท์ได้ออกมาเคลื่อนไหวให้ความเห็นในแง่มุมของการบังคับใช้กฎหมายโดยเขียนเนื้อหา ผ่าน เฟซทนายคลายทุกข์ว่า ทั้งที่ยังไม่มีศพ น่าคิดอยู่นะ ควรแจ้งหรือไม่อย่างไร ลำพังเพียงคำรับสารภาพ เป็นแค่พยานบอกเล่า พอขึ้นศาลจำเลย ก็กลับคำให้การ ถ้าไม่มีพยานหลักฐานอื่นประกอบที่แน่นหนาเพียงพอ ศาลก็ต้องยกฟ้องการดำเนินคดี สำคัญต้องไปทำเหมือนการเล่นลิเก เดี๋ยวจะเหมือนกับคดีน้องชมพู่ คดีแตงโม และอีกหลายคดีที่เป็นดราม่า สุดท้ายแล้วหาคนรับผิดไม่ได้ เลยเป็นข้อถกเถียง สนุกปากกันในโซเชียลเท่านั้น ฝากเป็นข้อคิดจากทนายเดชา สอบถามข้อกฎหมาย รู้กฎหมายกับทนายคลายทุกข์อย่าเชื่ออะไรง่ายๆ ฟังความให้รอบด้าน ความจริงในโซเชียล เป็นเรื่องของความเชื่อความจริงได้ และในชั้นศาลเป็นเรื่องของพยานหลักฐานและต้องปราศจากข้อสงสัย จึงจะเอาคนผิดมาลงโทษได้ ฝากไว้แค่นี้ครับ ผมเป็นทนาย ไม่ใช่หมอดู ทั้งนี้หลังโพสต์ให้ความเห็นกระบวนการเอาผิด เมื่อไปถึงชั้นศาลคดีแม่น้องต่อเด็กวัยแปดเดือน ที่ในเนื้อหาบางตอนมีการพาดพิงไปถึงคดีดังถึงสองคดีปรากฏก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับและสังคมเกิดเสียงวิจารณ์ตามมาอีกจำนวนมาก เช่น น่าจะยังไม่แจ้งข้อหาฆ่าเพราะยังหาศพไม่เจอ อันดับแรกแจ้งข้อหาให้การเท็จก่อนเพราะครั้งแรกให้การอีกอย่างหนึ่ง แล้วต่อไปให้การอีกอย่างหนึ่ง ก็แจ้งอีกครั้ง เผยพิรุธภาษากายนิ่มวิเคราะห์น้องต่อยังมีชีวิตอยู่ จากกรณีที่นิ่มแม่น้องต่อยอมรับสารภาพว่าโยนน้องต่อทิ้งลงแม่น้ำท่าจีน ต่อมานายพิเชษฐ์ยังได้เปิดเผยผ่านรายการโหนกระแสว่าระหว่างที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังดำน้ำ ค้นหาร่างเด็กแปดเดือน แม่ของเด็กและพ่อนั่งหัวเราะ อีกทั้งยังถามทีมด้วยว่าพี่มาดำทำอะไรกัน ก่อนจะเดินกลับบ้านไปนอน ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังเครียดกับการค้นหาร่างเด็กอยู่ พร้อมยืนยันด้วยว่าสาเหตุที่ล้มเลิกภารกิจค้นหาในคืนแรกเพราะเหตุนี้ เราจะมาหากันทำไม พ่อแม่เขายังหัวเราะกันอยู่เลย พร้อมกันนี้ในช่วงตอนหนึ่งคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย พิธีกรในรายการได้พูดออกมาว่า วันแรกก็งงอยู่ ตนมีโอกาสคุยกับตัวแม่ บอกว่าจะให้เงินจำนวนหนึ่ง ถ้าแม่ให้เด็กคนอื่นไป ให้เอาเด็กกลับมา ถ้าเลี้ยงไม่ไหวตนเข้าใจ เราอาจยากจนไม่มีงานไม่เป็นไร เดี๋ยวตนจะช่วย จะให้เงินก้อนหนึ่งกับแม่ไปก่อน เชื่อว่าจะเลี้ยงน้องได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งเลย แต่ถ้าขาดตกบกพร่อง ตนจะช่วยให้อีก แกก็นิ่งคิดไปสักพักบอกว่าไม่รู้อยู่ไหนแล้วแก ไปบอกทีมงานผมที่ชื่อคุณหนุ่มเหมือนกัน บอกว่าพี่หนุ่มกรรชัยจะให้เงินเขาจริงใช่ไหม ทีมงานเลยบอกว่าจริง แล้วก็มาคุยว่ายังไงคุยกันอีกที รู้อีกทีเหมือนเขาคิดอีก และบอกว่าไม่รู้อยู่ที่ไหนจริงๆ เขาตอบคำนี้มา ตอนหลังก็สงสัยเขาบอกว่าเด็กไม่รอดแล้ว เขาเอาเด็กไปทิ้ง ยิ่งสับสนไปใหญ่ ก่อนที่อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนจะพูดขึ้นมาว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเชื่อเถอะ นอกจากนี้ยังได้วิเคราะห์อีกว่า ผมยืนยันว่าเด็กไม่น่าเสียชีวิต ดูไทม์ไลน์ทั้งหมดน่าจะมีอะไรมากกว่านี้ คดีทุกคดีต้องดูไทม์ไลน์ว่าอะไรยังไง ถึงจะชี้เป้าได้ถูก แต่ตอนนี้เรามานั่งวิเคราะห์ตามคำพูดของเขา ไปดูผลแต่ผลไม่เจอไง ต้องดูที่ต้นก่อน มายังไงตอนมากินหมูกระทะ พาเด็กมาด้วยไหม จะมีอาการอะไรไหมทุกส่วน เป็นส่วนประกอบถ้าทำความจริงให้ปรากฏ ความยุติธรรมเกิด กล้องวงจรปิดไม่ได้เสีย ตำรวจสับขาหลอกเปิดชัดๆ ไทม์ไลน์วันน้องต่อหาย การสืบสวนของตำรวจพบกล้องวงจรปิดบางตัว สามารถบันทึกรถที่เข้าออกหน้าบ้านของน้องต่อได้ รวมถึงวันเกิดเหตุ โดยในกล้องที่ตำรวจพบ พบว่าไทม์ไลน์ของนายพุทธไม่ตรงกับคำให้การ ช่วงก่อนเจ็ดโมงมีรถจักรยานยนต์สีน้ำเงินออกจากบ้านน้องต่อไป แต่มุมกล้องไม่เห็นว่าเป็นบุคคลใดขับ เพราะกล้องเป็นมุมต่ำ จากนั้นรถจักรยานยนต์คันนี้ก็หายไประยะหนึ่งและกลับมาช่วงเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกา ทั้งนี้มีพยานหนึ่งคนเข้าให้ปากคำกับตำรวจว่า ช่วงเวลาหกโมงกว่าๆได้ขี่รถจักรยานยนต์สวนทางกับนิ่ม โดยนิ่มขี่คนเดียว และเข้าใจว่านิ่มคงไปตลาดในวันเกิดเหตุ และต่อมาช่วงเจ็ดโมงกว่าๆนิ่มก็อ้างว่าน้องต่อหายไป และนั่งคลุมโปงร้องไห้ ส่วนผลการตรวจพิสูจน์หลักฐานในบ้านพักน้องต่อพบว่ามีคราบเลือดที่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงิน โดยยังไม่มีข้อมูลยืนยันว่าเป็นเลือดของใคร ในเบื้องต้นคราบเลือดที่พบในบ้านน้องต่อหนึ่งที่หมอนน้องต่อปริมาณมากพอสมควร เลือดซึมลงถึงชั้นเนื้อหมอน สอง บริเวณผ้าห่มน้องต่อมีเลือดประปรายไม่มาก สาม จุดท่อน้ำทิ้ง หน้าห้องน้ำใช้ล้างจาน ตรงกับพยานคนหนึ่งระบุว่าเวลาประมาณตีห้ากว่าๆของวันเกิดเหตุเห็นบุคคลหนึ่งหรือนิ่มมาล้างมือจุดนี้ สี่ รถจักรยานยนต์สีน้ำเงิน หลักฐานคราบเลือดทั้งหมดหากตำรวจพิสูจน์หลักฐานไม่นำเครื่องลูมินอลไปตรวจสอบก็จะไม่พบคราบเลือด ด้านนายพุทธกล่าวว่าส่วนคราบเลือดที่ติดอยู่บนรถจักรยานยนต์ก็ไม่รู้จริงๆว่าเป็นเลือดของใคร เพราะรถจักรยานยนต์ในบ้านมีสองคัน เป็นของตนเองหนึ่งคัน และอีกคันเป็นของพี่ชาย เบื้องต้นตำรวจยังไม่ได้แจ้งว่าคันที่นำไปตรวจสอบเป็นคันไหนกันแน่ สุดอึ้งผลตรวจดีเอ็นเอน้องต่อที่หายตัวไป ยืนยันว่าลุงแจ้คือพ่อ จากกรณีการหายตัวไปของน้องต่อเด็กชายวัยแปดเดือน จากบ้านพักจังหวัดนครปฐม ทำให้หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตและตั้งคำถามถึงการหายตัวไปในครั้งนี้ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเรียกสอบบุคคลใกล้ชิดทั้งหมดว่าเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้องต่อหรือไม่ ซึ่งล่าสุด นิ่มแม่น้องต่อสารภาพแล้วว่าเป็นคน นำลูกทิ้งลงในแม่น้ำ ก่อนหน้านี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุถึงผลตรวจดีเอ็นเอของน้องต่อว่าผลตรวจดีเอ็นเอระหว่างน้องต่อกับลุงแจ้ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทพ่อตรงกันหมายความว่าทั้งคู่เป็นพ่อลูกกันไม่ใช่นายพุทธซึ่งจะนำตัวลุงแจ้เข้าเครื่องจับเท็จที่กองพิสูจน์หลักฐานหนึ่งพร้อมกับซักถามและสอบปากคำอย่างละเอียดตัดขาดกระจุยแฟนเก่านิ่มย้อนแฉอดีตคบซ้อนแล้วซ้อนอีกไม่เชื่อน้องต่อลูกของพุทธผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปพบกับนายกอล์ฟอายุ ยี่สิบเก้า ปี อดีตแฟนที่เคยคบกับนิ่มแม่ของน้องต่อวัยแปดเดือน นายกอล์ฟกล่าวว่ารู้จักกับนิ่มที่ย่านพระรามสอง ก่อนหน้านี้ตนไปทำงานที่กทม จึงได้เจอกันก่อนจะตกลงคบหากันเป็นแฟนโดยในช่วงระยะเวลาสองเดือนก็ได้พานิ่มมาที่ขอนแก่นจนกระทั่งมีผู้ชายที่ชื่อพุทธโทรหานิ่มมาบอกว่าเป็นสามีซึ่งมารู้ทีหลังว่าเป็นสามีของนิ่มจึงส่งนิ่มกลับไปที่กทม ตลอดระยะเวลาสองเดือนที่คบหากับนิ่มนั้นไม่รู้ว่านิ่มมีสามีแล้วและไม่รู้ว่าพุทธคือสามีของนิ่มเพราะนิ่มบอกว่าเป็นพี่ชายซึ่งได้มารู้ความจริงช่วงที่นิ่ม มาอยู่ขอนแก่นผู้ชายชื่อพุทธโทรตามแต่นิ่มไม่รับสายตนจึงรับสายแทนพอรับสายพุทธก็บอกว่านี่พุทธนะเป็นสามีของนิ่มและบอกว่าได้แจ้งตำรวจจับตนด้วย กล่าวหาว่าตนเป็นคนขโมยเมียของพุทธมาจึงได้ส่งนิ่มกลับไปก่อนที่จะส่งนิ่มกลับไปนั้นก็ได้ถามแต่นิ่มก็นิ่งเฉยไม่พูดอะไรเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนไม่รู้สึกอะไรแล้วซึ่งตอนที่ส่งนิ่มกลับไปก็ไม่ได้จะอะไรอาวรณ์อะไรเพราะไม่ชอบยุ่งกับเมียของคนอื่นลูกเมียคนอื่นไม่ยุ่งอยู่แล้วและถ้ารู้ตั้งแต่แรกว่ามีสามีก็คงจะไม่คบกับนิ่มเป็นแฟน นายก๊อฟกล่าวต่อว่าที่ผ่านมาตนเคยเห็นนิ่มแอบคุยกับพุทธทุกวัน ซึ่งก็รู้แต่ไม่ได้พูดอะไร เคยถามแต่นิ่มก็ไม่พูด ตนก็ไม่พูดอะไร เพราะไม่ชอบเซ้าซี้ใครในส่วนที่บอกว่านิ่มคบผู้ชายหลายคน เรื่องนี้ยืนยันว่าจริง ส่วนตัวที่พบเจอมีครั้งหนึ่ง เคยไปส่งนิ่มตอนที่พุทธมาตามตัวนิ่มกลับ พอส่งกลับไปแล้ว ตนก็โทรหานิ่ม กลัวว่าพุทธจะทำร้ายนิ่ม ก็ได้โทรหาและสอบถามว่าพุทธได้ทำอะไรหรือเปล่า แต่ปลายสายที่ได้ยิน นิ่มอยู่กับผู้ชายอีกคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่พุทธ กลายเป็นว่าอยู่กับผู้ชายคนอื่นอีก หลังจากนั้นก็ตัดขาดการพูดคุยกับนิ่ม พร้อมทั้งหักซิมทิ้ง ขายโทรศัพท์ทิ้ง และมีครอบครัวใหม่แล้ว โดยนอกจากนี้ผู้สื่อข่าวได้ถามเกี่ยวกับเด็กคนหนึ่งว่าใช่ลูกของพุทธหรือไม่ ซึ่งส่วนตัวนายก๊อฟบอกว่าไม่น่าจะใช่ลูกของพุทธ เพราะเขาโครงหน้าตาไม่เหมือนกัน และไม่รู้ว่าเด็กคนนี้เป็นลูกใคร เพราะนิ่มคบหลายคน ซึ่งตนตัดขาดแล้วก็ตัดขาดไป จนกระทั่งตำรวจมาหาจึงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น